สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้พามาชมกุหลาบนะคะ เป็นผู้ปลูกกุหลาบมือใหม่นะคะ มีด้วยกันทั้งหมดอยู่เจ็ดต้นได้มาวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองนะคะ ก็ยังไม่มีความรู้เรื่องกุหลาบเท่าไหร่ ซื้อกุหลาบมาจากสวนในพื้นที่นะคะ ส่วนยาที่ซื้อมาจากร้านขายต้นกุหลาบยังไม่ได้พ่นเลยนะคะ ซื้อโปรวาโดมาแต่ยังไม่ไม่ได้พ่น เราลงแค่เอ่อพวกน้ำส้มควันไม้ไปก่อน แล้วก็ยาเส้นยาฉุน น้ำยาเส้นยาฉุนอะไรพวกนี้ค่ะ พ่นไปได้สองครั้ง เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีน้องแมลงเข้ามานะคะ ต้นแรกของเรานะคะ จะเป็นดอกสีแดง คือดอกนี้นะคะ ชื่อพันธุ์ของเขาก็คือ นี่นะคะ เรดบาคาร่าใช่ไหมคะ ออกเสียงไม่ผิดนะคะ มือใหม่ยังไม่ได้รู้จักสายพันธุ์เท่าไหร่ น้องออกมาก็มีสีแดงแบบนี้นะคะ ออกดอกมานะ มีแทบจะไม่มีกลิ่นเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วเราก็ได้เข้ามาในในต้นที่ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ ซื้อมาจากงานเกษตรแฟร์ต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ยอดเขาเริ่มแตกแล้วนะคะ เพราะว่าได้ตัดกิ่งเขาจากที่ออกดอกแล้วเขาก็โรยก็ตัดกิ่งไปนะคะ นี่ได้กิ่งใหม่อวบๆออกมาเลยนะคะนี่แบบนี้เขาคงจะรอดแล้วใช่ไหมนะคะต้นนี้ก็จะเป็นพันธุ์moncoeur นะคะ ดอกสีชมพูอ่อนดอกเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ดอกประมาณ ประมาณไม่ถึงสองนิ้วไม้บรรทัดนะคะ moncoeur ของเพื่อนๆที่เห็นในอินเทอร์เน็ตทำไมดอกใหญ่จังเลย ของเราทำไมเล็กๆ มันมีกี่สายพันธุ์ ใครทราบช่วยบอกด้วยนะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ก้านน้องก็จะเป็นเล็กๆ ตามกิ่งเลยค่ะ น้องออกดอกมาเยอะนะคะ ตอนซื้อเราก็จะตัดออกมาแล้วก็จะมีกิ่งอวบๆออกมานะคะ แบบนี้ ตรงไหนก้านเล็กน้องก็จะแตกออกมาเล็กตามนะคะ เนี่ยค่ะ เพลี้ยยังไม่มีนะคะ ได้ฉีดน้ำหมักยาเส้นนะคะ ไปแล้วก็มีน้ำส้มควันไม้ด้วย ฉีดไปทั้งหมดสองรอบ สัญญาณชีพแบบนี้คือคงจะรอดแล้วใช่ไหมคะไม้ที่ได้มาจากงานเกษตรแฟร์ ซึ่งสวนเนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดที่ที่เราอยู่นะคะ ส่วนดินนะคะ เราก็ใช้ดินถุงธรรมดาที่จะเลือกที่จะจะผสมมีส่วนผสมที่จะร่วนๆร่วนๆเยอะหน่อยพวกใบก้ามปูพวกแกลบพวกอะไรพวกนี้หาได้ตามแถวบ้านนะนะคะ แต่เลือกร้านที่มีแบบที่เราอยากได้นะคะ แกลบของร้านเนี่ยค่ะ ติดมาด้วย เราก็ไม่ได้เอาออกเยอะเท่าไหร่ แทบจะไม่ได้เอาออกเลยเพราะกลัวรากเขาสะเทือนนะคะ เราใช้วิธีเอาวัสดุก้อนใหญ่ๆรองตรงนี้ค่ะ สักเยอะเลยรองเยอะเลยนะคะ เพราะกลัวว่าน้ำจะขัง แล้วก็ทำให้รากเขาเน่า เราใช้รองเอาเยอะๆเลยนะคะ ประมาณเนี้ย แล้วก็เติมดินนะคะ แล้วก็จะมีกากมะพร้าวแช่น้ำ แล้วก็เอาไปโรยหน้ากระถางนะคะ สัญญาณชีพแบบนี้คือจะรอดใช่ไหมคะ เนี่ย นี่เลย ดอกสีขาวตัวนี้บานทนมากตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่เราซื้อมาจนถึงวันนี้ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้อง น้องก็โทรมและ แต่เอามือไปจับน้องก็ไม่ร่วงนะคะ ต้นนี้คนขายไม่ทราบชื่อนะคะ เพราะว่าป้ายมันหาย แต่ลักษณะของก้านเขาจะมีอย่างเงี้ยค่ะ มีหนามเล็กๆนี่ค่ะ ตามก้าน แล้วก็มี มีหนามเล็กๆเนี่ยนะ ตาม ตามต้นน่ะ นิดเดียวเองนะคะ เพราะว่าตอนที่เราไปซื้ออ่ะ จะบอกคนขายว่าขอพันกุหลาบไร้หนาม น้องเขาก็หามาให้นะคะ ไร้หนามหรือหนามน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครทราบชื่อช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ เราจะมีรูปตอนที่น้องบานใหม่ๆนะด้วย เดี๋ยวเราเอาภาพแทรกให้ดูว่าใครทราบชื่อน้องช่วยบอกหน่อยนะคะ สีขาวออกนวลนวลไม่ถึงกับครีมนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่มีชื่อ ต้นนี้ก็ใบเขียวดีอยู่จนถึงวันนี้นะคะ ช่วงนี้เพลี้ยยังไม่เห็นมาเกาะมากินเท่าไหร่ ต้นนี้นะคะ ต้นต่อมาคือดอกสีนี้นะคะ นี่ สีส้มนะคะ ตอนบานสวยมาก ตอนมาอยู่กับเรามันจะเริ่มมีดอกหนึ่งดอกนะคะ แล้วก็เราจะก็จะตัดดอกเก่าออกไปแล้วนะคะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม นะคะ ออกตัดออกไปสามสี่จุดนะคะ นี่ตอนนี้ก็เริ่มมี มีแล้วนะคะ มีกิ่งใหม่แดงๆออกมาแล้วนะคะ ต้นนี้ก็คือ อิมิเลียงใช่ไหมคะ กิวลอต Emilienguillotrose นะคะ จะมีแตกออกมา แต่ต้นนี้เราแอบเห็นใบหยิกๆแล้วนะคะ นี่มีใบหยิกๆ แต่ก็ไม่เยอะนะคะ ดอกสีส้มสวยมากอันนี้นะคะ เขาจะมีหนามนะคะเนี่ย แต่ว่าเราไม่ชอบหนามกุหลาบค่ะทุกคน เราเอากรรไกรเล็มออกหมดเลย เดี๋ยวมันจะแบบเรามาทำอะไรแล้วมันจะทิ่มเราอะค่ะ ตัดหนามกุดหมดเลยอะ ต้นไม้บ้านเรามีหนามเราทำแบบนี้หมดเลย ตัดหนามให้ทั่วๆแบบนี้ค่ะ อ่า ต้นต่อมานะคะ นี่เลย kordesjubilee นะคะ แตกกิ่งออกมาใหญ่มาก นี่นะคะ กิ่งใหม่ของ kordesjubilee นะคะ ใบใหญ่มากนะคะ กุหลาบสายพันธุ์นี้ นี่มีน้องแมลงมาเกาะด้วย นี่นี่นี่ไม่ยอมไปค่ะ <laughs> เนี่ยนะคะ รอยเราตัดแล้วเราก็ป้ายปูนกันกันเชื้อรา กันเชื้อโรคเชื้อรานะคะ ตัดดอกออกไปนะคะ ที่เขาร่วงโรยแล้วนะคะ นี่นะคะ ชื่อพันธุ์เขา กิ่งนี้ เพื่อนๆที่ปลูกกุหลาบมาก่อนช่วยดูให้หน่อยว่ากิ่งเนี้ยใช่ของน้องหรือว่าเป็นเป็นกิ่งของตอป่า หรือว่าเป็นกิ่งของน้องนะคะ kordesjubilee นะคะ เดี๋ยวหมุนกระถาง เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ ใช่กิ่งของ kordesjubilee ไหม หรือว่าเป็นกิ่งของตอป่า ก็น่าจะใช่นะคะ ใบคล้ายๆกันเลย เนี่ย ใบคล้ายๆกับ เนาะ เราว่าน่าจะใช่ของน้องนะ ไม่ใช่ของตอป่า ดีใจเกอร์ ไม่อยากดีใจเกอร์ แต่แบบใหญ่มาก กระโดงใหญ่มากค่ะ น้องมีหนามนะคะต้นนี้ นี้ดอกสวย ดอกสีสวยมาก ดอกแล้วก็ดอกใหญ่ แต่มาอยู่กับเราไม่รู้ว่าจะดอกใหญ่แค่ไหนนะคะ เมื่อวานนี้ได้ใส่ปุ๋ยมูเอ่อขี้ไก่อัดเม็ดไปโรยไปบางๆ รอบๆเนี่ยนะคะ ครั้งหนึ่ง เพราะคนขายบอกว่าให้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดถ้าดอกใหญ่นะคะ เราไม่กล้าใส่เยอะ เราตอนแรกเลยเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย เอามาตั้งไว้เฉยๆนะคะ ตรงนี้ที่เราตั้งเนี่ยแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แดดทั้งวัน แดดแดดเต็มวันนะคะ เนี่ย เดี๋ยวพอน้องแข็งแรงขึ้นเราก็จะแยกย้ายไปอยู่ตามจุดต่างๆนะคะ ต้นต่อมานะคะ ชิโนบุโนรุใช่ไหม เราไปถามเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ย เพื่อนๆบอกว่า เอ่อ ชื่อชิโนบุเรโดะใช่ไหมคะ เราก็เลยไม่ทราบว่าชื่ออะไรกันแน่ เรากลับไปซื้อต้นไม้กับคนขายอีกครั้งหนึ่ง คนขายก็บอกว่าชิโนบุโนรุ เขาว่าอย่างเงี้ยค่ะ ดอกจะเป็นสีม่วง สวยมาก สีม่วงแบบโดนใจเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแทรกรูปให้ดูนะคะ ถ้าใครทราบว่าชื่อพันธุ์อะไรเนี่ย รบกวนช่วยบอกเราด้วยนะคะ คนที่ปลูกกุหลาบ หรือว่าคนที่รู้จักนะคะ เราเราได้น้องมานะคะ แล้วก็จะมีกิ่งแห้งไปกิ่งหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็เลยตัดกุดเลยนะคะ แล้วก็เลยแบบตัดแต่งให้น้องแบบ อยากให้น้องแตกใหม่นะ ต้นนี้ตัดแล้วยังไม่แตกนะคะ ยังไม่แตกเลย ต้นอื่นเขาแตกหมดแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ คือคาใจเรื่องชื่อมาก ใช่ชื่อนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราไป search ใน Google มันก็ไม่มีชื่อนี้ค่ะ มีแต่ชิโนบุเรโดะใช่ไหมที่ออกเสียงถูกไหมคะ เรโดหรือเรโด <laughs> รบกวนคนที่รู้ช่วยบอกด้วยนะคะ ต้นต่อมา ครีดนะคะ นี่เลย ครีดครีดสีขาวหอมนะคะ เป็นกุหลาบมีหนามนะคะ เพิ่งตัดแต่งไป ดอกเขาโรยหมดแล้วดอกร่วงนะคะ ลักษณะนิสัยแต่ละต้นเรายังไม่ได้เรียนรู้เลยว่าชอบแดดจัดหรือแดดกี่ชั่วโมงนะคะ แต่เท่าที่เอามาก็คือแดดจัดทั้งวันเลยตั้งไว้ทั้งเจ็ดต้นตั้งไว้ตรงนี้นะคะ พี่ที่ตัดไปยังไม่แตะเช่นกันนะคะ ดอกสวยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตการออกดอกออกกิ่งหรือว่าน้องตุย <laughs> หรือว่าน้องจะไม่รอดจะมาขอคำแนะนำแล้วก็จะมาโพสต์วิดีโออีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์แนะนำให้กำลังใจเราได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ